สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวสะเร็นพาเพลินครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาทำความสะอาดโรงงานนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะฮะ แต่ว่าเรามาทำโอวันหยุดนะครับ ทำงานทำความสะอาดนะครับ โรงงานครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆ บริเวณโรงงานนะครับ ว่าโรงงานเราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ทำงานในวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ครับทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดโรงงาน นี่ฮะ พวกเศษฝุ่นต่างๆในโรงงานนะ ผมก็ได้ทำการ ปอกเศษฝุ่น เศษขยะนะครับ ขยะที่อยู่ตามถังขยะ ตามถังเนี่ย ถังพวกนี้ผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขยะ เนี่ยฮะขยะที่ตอนที่เราทำงานเราก็จะ ไม่มีเวลาทิ้งนะฮะก็คือทำงานอย่างเดียว เนี่ยเศษขยะ ได้ทำการเก็บใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ สภาพโรงงาน ก็ ทำงานวันหยุดนะครับทำคนเดียวครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่แล้วโรงงานจะหยุด ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูมา ภายในโรงงานนะครับ แต่ละแผนกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนก ของพวก ผู้หญิงทำงานนะตรงนี้ อาจุมานะครับ ในลายนี้ก็จะเป็น ลายประกอบนะครับเนี่ย งานที่เขาประกอบเสร็จ ออกมาจากเครื่องเขาจะมาประกอบที่นี่ รอส่งครับ นะติด ติ๊กเกอร์ ติดแผ่นโฟม เนี่ยครับใส่พาเลตเตรียมส่งครับ ก็จะส่งไปที่ โกดังขนส่งนะครับ โกดัง เก็บของที่เขาจะมารับส่ง ไปยังโรงงานประกอบ รถยนต์อีกทีหนึ่งนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแผนกประกอบนะเป็นลาย ผู้หญิงนะครับตรงนี้เป็นแผนกผู้หญิงทำ ภายในโรงงานนะครับ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ โรงงานฝั่งนี้ จะเป็นของผู้ชายนะครับเป็น เครื่องนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นของที่เรา ออกมาจากเครื่องเราก็มาตั้งไว้ข้างนอกแล้วก็เตรียมส่งนะครับ นี่เป็นเครื่องนะครับ เครื่องปั๊มนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็ เป็นเกี่ยว นะภายในรถยนต์เนาะ ก็ที่หยิบจับเปิด ประกอบเสร็จแล้ว นี่ก็จะส่งไปยังโรงงานอีกโรงงานนะปั๊มงานนะฮะงานที่ออกมาก็จะเป็นเนี่ย พาเลทใส่งานนะทุกเครื่องจะปั๊มหมดนะครับ อันนี้เป็นอบเสร็จจากเครื่องนี้ก็มาเข้าเครื่องนี้ เป็นปั๊มนะครับปั๊มงาน ในส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะเครื่องนี้อบ ทำความร้อนเนี่ยผ้า แผ่นนี้นะครับ เข้าไปในเครื่องนี้ เข้าเครื่องนี้เสร็จปั๊บก็เอามาปั๊มออกมา ลักษณะงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าไปแผนก ผู้หญิงที่เขาลายฝั่งโน้นนะครับ ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ ก็จะใส่ผ้านี้รองอีกที่หนึ่ง ปั๊มนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ ก็จะมี2โรงนะครับอันนี้ เครื่องฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แต่นี้ผมเก็บ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เก็บขยะ ตามถังขยะนะฮะ นี่ครับขยะ ที่ผมเก็บ จากถังขยะนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยภายใน งานรอส่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะส่งไปยังอีกโรงงานนะ นี่ฮะ รอส่งครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะมี เครื่องปั๊มเหมือนกัน มี3เครื่องนะฝั่งนี้ เครื่อง1เครื่อง2นี่เครื่องเขาไม่ได้เรียกเครื่อง3นะครับ เครื่อง3แต่ก่อนเคยมีอยู่ตรงนี้ ทีนี้เขายกออก ก็ เป็นเครื่อง4แทนนะฮะ1เครื่องนี้เครื่อง1เครื่อง2เครื่อง4นะฮะเขาเรียกเครื่อง4เลย เพราะว่าเครื่อง3ไม่มีครับ ยกออก อันนี้ก็จะปั๊มเสร็จก็มาเข้าเครื่องตัวนี้ ก็งานเนี่ย เสร็จเรียบร้อยก็มาอยู่นี่หมด เนี่ยครับเป็นแบบแม่พิมพ์นะครับ ปั๊มงาน อยู่ในนี้หมดเลยนะฮะเยอะมาก เป็นแม่พิมพ์ เป็นแม่พิมพ์อะไหล่รถยนต์นะครับ แบบที่เราปั๊มออกมาเป็นงานเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเก็บผ้านะฮะ โอเคครับภายในโรงงานก็ มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมทำงาน ทำความสะอาดนะครับวันหยุด ก็จะเป็นโอนะครับวันอาทิตย์ก็จะทำคนเดียวนะครับ เพราะว่าแค่ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเก็บขยะตามถังขยะในภายในโรงงานและรอบๆโรงงานนะครับ ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็รอเวลาเลิกงานนะครับ 5:30นะครับเข้างาน 8:30เลิก 5:30ก็จะได้เป็นโอนะครับทำงานวันหยุด ตัวนี้ก็เป็นอีกแผนกหนึ่งแผนกประกอบเหมือนกันนะครับส่วนมากก็จะเป็น ประกอบ ตัดผ้า นี่เป็นผ้านะ เครื่องตัดผ้า แผนกผู้หญิงนะครับตรงนี้ เหมือนกับฝั่ง นู้นที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นประกอบเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวพา ไปดูที่สแกนนิ้วนะฮะหลังเลิกงานนะครับ โอเค ว่าข้างนอกโรงงานเป็นไง อยู่ภายนอกนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษขยะนะครับ ที่ ปั๊มออกจากเครื่องนะฮะ มันก็จะมีเศษขยะ นี่ก็ เอาไปขายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปั๊ม เสร็จก็ เอามาตั้งเรียงอย่างเงี้ย เอามาตั้งเรียงไว้ ส่วนตรงนี้นี่คือขยะ ทิ้งนะฮะ ขยะพวกนี้ทิ้ง รอรถเก็บขยะมาเก็บ เอาไปทิ้ง เนี่ย รอบๆโรงงาน โรงงานก็จะมี 2กะนะครับกะเช้ากับกะดึก เข้างาน 8:30 เลิก 2 ทุ่มนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์นะฮะ วันเสาร์ก็ เข้า 8:30 เลิก 5:30 นะฮะ ส่วนวันอาทิตย์ก็หยุดนะครับ แต่ช่วงหลังๆมาในงานไม่ค่อยจะมีนะเพราะว่า แบบเก่าๆเริ่ม ไม่ค่อยได้ทำกัน งานไม่ค่อยมีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักตู้คอนเทนเนอร์นะ ก็จะถามว่าร้อนไหม ก็ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามีแอร์ ติดแอร์และอากาศหนาวเป็นไงหนาวไหม ก็ไม่หนาวนะครับเพราะว่ามี พื้นอุ่นนะ เป็นพื้นอุ่น แล้วก็จะมีห้องครัว มีห้องน้ำ ติดแอร์ทุกห้องนะครับถ้าอากาศร้อนนี่นอนไม่ได้นะครับตู้คน ร้อนมาก ยิ่งเข้ากะด้วยนะมานอนกลางวันเนี่ยโอ้โห เหงื่อแตกเลยครับ ต้องติดแอร์นะ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ 5:30 ละ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่สแกนนิ้วนะครับ ที่ตอกนิ้วสแกนนิ้ว สแกนเข้าสแกนออกนะครับ เข้างานเลิกงาน เดี๋ยวเราตอนนี้ก็ถึงเวลา 5:30 แล้วนะ 5:30 ครับถึงเวลาเลิกงานนะเราก็มากด เนี่ยฮะ
카드나 지문을 대시면
นี่
퇴근이 처리됩니다.
กดออกนะฮะ เมื่อกี้เข้างานก็จะกดเนี่ย
카드나 지문을 대시면
ชุนขึ้นนะฮะ
출근이 확인됩니다.
ออก ชุ นขึ้น
카드나 지문을 대시면 퇴근이 처리됩니다.
แล้วก็สแกนนิ้วไปครับ เรียบร้อยครับ
퇴근이 처리되었습니다.
โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ เนี่ยฮะ ถึงเวลาเลิกงานกลับบ้านครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าโรงงานก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ติดถนน นี่บริเวณรอบโรงงานนะ หน้าโรงงาน ก็จะมีถนน ถนนลาดยางครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงงานเหมือนกันครับ ของบริษัทนี่แหละครับ แต่ว่าเขาเป็นที่เก็บของนะครับ เป็นโกดังเก็บของ คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ